ก็เหมือนพ่อครูไอ้หรอกเพราะว่าไอ้วิปอกวิปอกอย่าง
อันนี้วิปอก
เออเนี่ยเนี่ยไอ้วิปอก
ถ้าอันนี้ปอกนะพ่อครูมันจะสูงตั้งใดแม่ว่า
นี่เลยเลยเลยแหละอันนี้หลานสมเรื่องหรอ
มาเด้อฮะชมเด้อ
จ้าจ้า
อ้าวมันห้องวิทย์เด้อนะกะ
นี่เลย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  อ๋อสูต้องว่าดีๆลำจวนเวลากำซอนก็ว่าออกไปเนี่ยเรื่องโคเรื่องนี้ไปว่า
เอาว่าดีๆเออฮะ
ฮะ
เอ้าบอกคือเปิ้ลจะไปว่ามันอู้มันเรียบร้อยอ่ะ
ยัง แต่ใจ ไอ้ว่าเรื่องโค้ยเรื่องจีนเนี่ยไปว่า
เอ๊ะเอาหูข้าฟังมาทีจ้ะ
เออ อ่ะเจ้าปีว่าแหมไม่
ข้าปูจ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเจ้าปี
ไอ้ยัง
อีแม่ให้ยังอย่างแม่
<laughs> ก็ไม่ได้ให้
ฮะ
มาใครหัว
มาหัวลอกอ่ะโอ้กันเลยว่าแม่อุ้ยให้อีก
มันหัวเราะ
มันจูอีแม่ให้เนี่ยเขาผมเป็นไรอ่ะ
โอ้ย
อ่ะเจ้าปีเอาเปาเราไป
เออ
เอาว่าทำไม
ว่าหอมหน่อย
แหมแหม
แหมไหม
อะไรเนาะ
ก็ไม่รู้วันนี้มันมีดีหลายอย่างคือเอาเม็ดบะคางตำใส่ส้มบะขามตำส้มบะเคาะเหี่ยสักสองสามชามกินแล้วจะงามผิวพรรณผ่องแผ้วคือดื่มยาโพลีดอมวันละสองซีซีไม่แถวกล้วยบวชชีเตรียมไว้ฮือปี้แล้ว
อ๋อ อีกะก็ว่ากล้วยนี่กะ
เออ เตรียมไว้ฮือปี้แล้ว
ตัวเขากระตึงงามเหี่ยปูอานาปานาแห่งอาณาจะเกิดย้ำเล้งว่าจะเกิดย้ำฝนชมพู่อารยาที่วานาตาคมดาราภาพยนตร์กระตึงสู้บ่ได้ ปากหัวแอวปากโข
ไปกี่ตัว
น้ำส่วนจนโขนโก้นในก่อใหญ่หิมปากแดงอ่อนนาแก้มยังยังอมอนนาขันยังตึงไข่ปงมาขวดงานยังยังปันอยู่ตัวสองโอ้
มันปากหมาแล้วแม่เนาะ
หวานหวาน
เออปากหวาน
ตัวกระตึงงามหมดตึงหน้าอกตึงต้องน้อยแต่บะใหญ่แต่บะน้อยมองได้บอดได้วันตานายเขาก็คุ้มโหมนายเขาก็ดำสะโพกสู่ก็บ้านเนินสวรรค์ก็เกี้ยงถ้าว่าวันใดสุไปประกวดนางงามไอวิทย์จะขอติดตามด้วยก้นเป็นพี่เลี้ยง
เจ้า เอ๊ะปีเลี้ยงโบปีเลี้ยงเด้อ
จี ตัวก้นเป็นพี่เลี้ยง
ห้างก็บะยกหน้าอกก็บะแอนน้องก็เกิดหน้าแล้งบะใจว่าเกิดหน้าฝนบะใจมีหน้าตาเหมือนดาราภาพยนตร์นะตั้งหัวน้องก็ปุ่มตั้งก้นน้องก็กึ่งบะใจนางฟ้าแต่ว่าดานางสวรรค์เป็นมนุษย์เหมือนกันจะไปมาอู้สึง
จ้า
กันบะพอใจเฮือนหนีไปตั้งอื่นจะไปจุใจคืนนะตาโม
แหละไอ้บรรจุพายน้องเหย
กับใบหูข้ากะนาแกนตาข้ากะเลิกหัวเมาปมปกมกพออย่างหน้าผักตัวเพราะเครื่องสำอางข้าเลือกอย่างชัวชัวหาใจปนข้าวผสมกับข้าวมินมันท้ามันใส่เวลาเจ้าง่ายตอนปากจะแดงอ่อนพออย่างมอนบัก
โอ้ แหละอันนี้สุดยางมันแหละ
สุดยาง แห
กับดังอาไทยอาไปซอกบะฮุงอาจางอาเกงอาติงอาคนงางามาอย่างอาอีกะตึงบะหันไม่ในพอห้างนายกะยกพอหน้าอกนายก็ไข่ก้อนว่าเหลือนี่ไปก็เป็นใบซดปุ่งตาลุกมาพดแถวว่าซองแควพดแถวกิ่วเลบ้านแม่ลองคุมพดแถวหงงัวและบ้านอาตาตุ้มไผ่กะตึงบะกึงไผ่กะตึงบะเปี้ยว
แม่
แต่กะ ตาเอาไปซ่อโหอย่างอีตี้โหงามอย่างอีพ่อหาไผ่ก็มาหอดปอยแถวสะโพกโพดแถวปากตาปากออกบอกงาม
โอ้ ไปเลย นี่แน่
อ่อนอย่างอีแก้มนายก็ใส่ลูกหิมปากก็ใส่สีไล่มาเลงพอ
เดี๋ยว ก่อน อืมจะว่าอย่างก่อน
ยังมั้ง
โอ้
ที่จะไปดูดปากอย่างว่าประกันว่าแต่เนี่ยโอ้ย
เนี่ย แก้มนายกระเชยลุดหิมปากกระเชยชี้
โอ้
ลงเฉลอีนะ
ก็ใส่อะไรอีกอ่ะจำได้บาทได้หรอ
เออ ก็มันกำลังจะโอ้อะ
บอกกันเดียวกับการสุฟังพึ่งปากไอ้อะ
โอ้ไอ้แม่ว่ามันจะว่าฉันอ๋อ
เออฟังก่อนแก้มนายก็ใส่ลุดหิมปากก็ใส่สีไอ้มาเลงพอ
เดี๋ยว เล็กน้อย แฮะ แฮะ เล็กน้อย แฮะ ไปเนี่ย ไอ้พี่
ไอ้ยัง
ไปกินข้าว
ยัง
เนี่ย
ยังไปกินข้าวที่ไหนบ้านไปเลย
กินข้าวกินโรงทานตั้งหลัก
พูดว่าไปกินน้ำดื่ม
อืม
น้ำดื่มน้ำหวานท่านสสเนี่ย
อืมโอ้ดีๆนะ
ท่านสสวัฒนาศรีที่วัง
เออ
ดูคุณสวัสดิ์คุณณรัญญาพุทธสารผู้ช่วยสุภา อะไรอย่างน่ะเตวีนะครับเตรีเนาะ เตวี เตวีผู้ช่วยสุภาเตวีคุณอาบุภาคุณนฤชาคุณนิชาดาเนี่ย
เจ้า
และก็คุณอรยาสู้ก็ฟังกันก้อนกา
อืม โอ
อ๋อรับรองแม่น้ำพุ่งแน่นอน
้ ก็มันหองว่าแก้มนายกระชัยลุดหิมปากกระชัยชี้อย่างก็มาลงเฉลยอีบอกว่าอันนี้อย่าว่าอันไหนอ๋อ
เออหยัง โอ้ยสูนี่หัวขึ้นกะอากุศลเนอะ
อ๋อ
อ๋อฟังกันก้อนกา
แล้วสุดจะว่าอย่างไร
แก้มนายก็ใส่รุดหิมปากก็ใส่สีเล่งหัวนมแซวจีมันหมอกปะนาวผ่าพวง
โอ้ เอาหัวนมปะเต้ปะนาวผ่าฟวง
จี และนะ
ก็อีนางลำจวนหองบางงามนักขนาดห้างกะอาจฟาดเหมือนพระธาตุต้องฝ่ายญี่ปุ่นนักขนาดเหมือนมหาพระใหญ่วัดต้องลุงต้องแปลงต้องพ่อก็หูดองนักกะกวงนะพออย่าฟันก็โกงแก้มตากระตุ้นโกงเหมือนกะโลงสำลอยกข้านำมาเกียบก็คือแม่กับพ่อเขาแปลงลูกสาวบอก
จ้า โอ้งามและนี้บ่มีน้อยและลำจวนเหย
เป็ ดีใครเกียดก็ควายสิบหายควายปันตายมันสั่งบาดีตัวหนึ่งไปเข้าสวนเข้าสาลีตัวหนึ่งไปคุยสวนผักกาดหลังบ้านพ่อกับแม่แต่งกาบะตันงามฟังปันไล่ควายงานหัวเต็มฟังเต็มฟ้า
นั่นแหละ